ทางไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ Holiday Inn โอ้ยเวียนหัว
เออว่ะ
เวียนหัวนะเจ๊ อันนั้นอันของจิ๋วหนูจะเข้าไหนก่อนล่ะเอาอันใหญ่ก่อนอะที่ระวังน้องโดนหนีบเร็วๆดูเส้นดูน้อง ไปเลย อาทิไปเลยลูก ที่ไปเล่นกับน้องข้างในก่อนไปเป็นเพื่อนน้องก่อน อาทิไปดูน้องก่อนได้ไหม จัดการ ใจเย็นหันหน้ามาหน่อยหันหน้า โอ้ย
แม่เราอยู่ตรงนี้นะ
ครับ วินกวินหันหน้ามาก่อนกวินนะอยู่นี่กวินหยุด เดี๋ยวแม่ไปรอได้ไหมหยุดก่อน เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยปวดหลัง เดี๋ยวนะ
แต่ว่าหนูเล่นอันที่ยาวกว่านี้ได้
อะไรนะ
หนูเล่นอันที่ยาวกว่านี้ได้
โอเค เฮ้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เต้นอยู่นี่
โอ้โหพี่ทิโอ้โห
ปล่อยเมีย
เฮ้ยเมียเฮ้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 ย
แม่ มันเล็กอะแม่ แม่จ๋าที่
ตี
แม่จ๋าแม่
เออ
ถ้าหนูตูดใหญ่เท่านี้หนูน่าจะติดอันนี้
อะไรลูก
อุ้ย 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 กวินกวินไต่เลยเออ
โอ้โห หัวหมัด อุ้ยนู่นบินไปเล่นอันนู้นเลย เห็นไหมที่น่ะ
พ่อไม่น่าเกินชั่วโมงหนึ่ง
เออ เขาไม่จำกัดเวลา
<laughs> ทำไมไม่ฉับเชือกอะลูก กวินอุ้ยอุ้ย กะทิอย่าเพิ่งลูกเนาะ
อ๋อมันหมุนเหรอ
ใช่
ลบลบลบ
ไอ้นี่ไงเตงโหดมันฮาไง
กวินต้องจับเชือกลูกแล้วก็เดิน
หมดก็ท้าย
เยอะ เยอะ เยอะ
กวินใจเย็นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใส่อ๋อนี่ไงที่หน้าเป็นอย่างนี้ <laughs> พ่อดูหน้า พี่หน่อยดู
ใจเจ๋
กะทิอยู่นี่ไง
ไม่ชอบให้หนู
ไม่ใช่นี่ไงเขาจะโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นคนสวยยิ้มเลย
จะตกแล้ว ไม่ใช่เลย
ไป
ที กะทิอยู่ไหน เห็นไหมกะทิสวยไหม ยิ้มหวานให้เพื่อนๆหน่อย ยิ้มจ่วย
จังหวะจังหวะ ต้องอย่าห่าง
ทีไปลงตรงนู้นเลยลูก ทีเดินมาแล้ว ตรงข้างล่าง ตอนนี้เราจะลงเล่นน้ำกันแล้วนะคะโอ้ข้างหลังคืออะไรเอ่ย ไหนดูหน่อย
แม่ไปแล้วไป
กะทิ เสียงเด็กคนนี้ เป็นจวย <laughs> นี่คืออะไรลูก <laughs> นี่เป็นโซนขนมปัง <laughs> หยิบถึงไหม ไม่ถึง น้องชอบกินอะไรครับ
ตัว
ครัวซองเอาไปเลย ถือได้ไหมอ่ะ อีก เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน <laughs> ไหนพี่กะทิกดดูกดทั้งบนเลย ใช่ วางให้ถูกนะลูก <laughs> พี่ที กดอีก มันหนืดหันหน้ามาหน่อยเร็ว นะคะ ทอดเหมือนกัน แพนเค้ก อุ้ย มานั่งทานข้าวนะ กะทิ จะเป็นโซนน้ำ บะหมี่บะหมี่กินให้ดูหน่อย พี่ทีได้อะไรมาคะ
วันนี้ มื้อเช้าที่ไหนคะ
ที่ Holiday Inn Pattaya นะคะ นี่คืออาหารที่เราเลือกมา อุ้ยมีคนยังไม่ตื่นค่ะ
เออ
มันคือน้ำต้มไหมไม่กินแล้วจะกิน ไข่ แกงสับปะรดกุ้งเราเห็นแต่กุ้ง
แกงสับปะรด
เบเนดิก เอ เลย แก้วจ้ะคะ ดูเดินเดินเป็นเต่า เต้นเลย
What is too cold?
เอ้ ไปกับพ่อไหมลูก
เออให้แม่ถ่าย ว้าวให้แม่ถ่ายรูปหน่อย